สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกท่านนะครับ อย่าด่วนตัดสินผู้อื่นเพราะเราต่างก็มีสงครามของตัวเองที่ไม่มีใครเห็นนะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นทวีตของไทนี่บุดดาครับก็บอกว่า จงมอบความเมตตาเล็ก ในทุกที่ที่คุณไป อาจมีใครบางคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ โดยที่คุณ อาจไม่รู้เลย ชีวิตนี้เป็นเรื่องยากสำหรับทุกคน เราต่างต้องเผชิญกับความลำบากเป็นครั้งคราว ดังนั้น หากคุณสามารถเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตเนี้ย ฉันหวังว่า คุณจะเลือกเป็นคนที่มีความเมตตา ข้อความเนี้ยสะท้อนถึงหลักการสำคัญของปรัชญาสโตอิก ในเรื่องของคุณธรรม ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็การมองเห็นความจริงของชีวิตนะฮะ ทุกคนนั้นต่างก็มี ภาระของตัวเองครับ จงพยายามนะฮะ พยายามฝึกแล้วก็เมตตาโดยไม่ตัดสิน สโตอิกสอนเราว่า เราทุกคนต่างก็เผชิญกับปัญหากับความทุกข์ ในรูปแบบที่ต่างกัน แต่เรามักไม่รู้ว่าคนรอบตัวหรือคนอื่นนั้น กำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ผมชอบที่ท่านมาคัส ออเรเลียสบอกว่าอย่าด่วนตัดสินผู้อื่น เพราะเราต่างก็มีสงครามของตัวเองที่ไม่มีใครเห็น ดังนั้นแม้ว่าเราจะมองเห็นคนอื่น เป็นปกติ แต่ลึกๆแล้ว เขาอาจมีปัญหาที่เรามองไม่เห็น เช่นความเครียดความเศร้าความเจ็บปวดทางใจ การเลือกเป็นคนเมตตาจึงเป็นการช่วยบรรเทาความทุกข์ของโลกนี้ แม้ว่าจะเป็นวิธีที่เล็กที่สุดก็ตาม ความเมตตานั้น ควรเป็นการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ เพราะว่า คุณธรรมแท้จริงนั้นต้องสะท้อนผ่านการกระทำ ไม่ใช่แค่ความคิดหรือคำพูด ท่านเอพิกเตตัสบอกว่าอย่าพูดว่าคุณเป็นคนดี แต่จงทำความดี จนใครๆ เห็นมันได้เอง ความเมตตาอาจเป็นสิ่งเล็กเช่น ฟังใครบางคนอย่างตั้งใจ ช่วยเหลือแม้เพียงเล็กน้อย โดยไม่หวังผลตอบแทน ปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพแม้วันที่เราเองก็เหนื่อย แม้ว่าความเมตตานั้นจะไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบนะครับ แต่มันสามารถเปลี่ยนวัน ของใครบางคนได้นะครับ จงเมตตาแม้เมื่อโลกไม่เป็นเช่นที่คุณต้องการ สโตอิกไม่ได้สอนให้เราหวังว่าโลกจะเป็นไปตามใจเรานะครับแต่สอนให้เราปรับตัว และตอบสนองต่อโลกอย่างมีคุณธรรม ท่านเซเนกาบอกว่าคุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ แต่คุณควบคุมวิธีที่คุณตอบสนองมันได้นะ การเลือกเป็นคนเมตตาแม้ในสถานการณ์ยากลำบากนั้น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งนะครับไม่ใช่ความอ่อนแอ ดังนั้นแม้โลกจะเต็มไปด้วยความท้าทาย การเลือกเป็นคนเมตตายังคงเป็นทางเลือกที่ดีสุดของเรานะครับ ความเมตตานั้นเป็นงานธรรมที่สอดคล้องกับธรรมชาติมนุษย์ ท่านมาคัสออเรเลียสกล่าวว่า มนุษย์นั้นเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกัน ไม่ใช่แข่งขันกันเอาเปรียบนะครับ สิ่งที่ดีต่อสังคม ย่อมดีต่อตัวเราเองด้วย สโตอิกนั้นจะมองว่าการช่วยเหลือคนอื่นนั้นไม่ใช่เพราะเราหวังผลตอบแทนแต่เป็นเพราะธรรมชาติของเรา เพราะ เมื่อเรากำลังเมตตาต่อคนอื่นนะครับ สิ่งที่เรากำลังทำ มันได้สอดคล้องกับจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์เราครับ ที่สำคัญนะครับความเมตตานั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ดังนั้น จงโฟกัสและใช้มันให้มีประโยชน์นะครับ เราควบคุมได้นะว่าเราจะปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร แต่เราควบคุมไม่ได้ ว่าผู้อื่นจะตอบสนองเราอย่างไรครับ ดังนั้นอย่าทำความดี เพราะหวังให้ใครเห็น แต่จงทำความดี เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรทำ ไม่ว่าคุณจะเมตตา แล้วคนอื่นจะมองไม่เห็นคุณค่า หรือแม้ไม่ตอบแทนเลยแต่ คุณก็ยังคงมีอำนาจที่จะ เลือกทำดีเสมอนะครับดังนั้นสโตอิกนะฮะ สอนเราว่าทุกคนนะ ต่างมีภาระตัวเองฮะจงเมตตาโดยไม่ตัดสินเขาเพราะว่า เราไม่มีทางว่าคนอื่นนั้นกำลังเผชิญกับสงครามอะไรอยู่นะฮะ ความเมตตา ต้องสะท้อนผ่านการกระทำนะครับ จงเมตตาแม้วันที่โลกไม่เป็นใจ แม้วันที่คุณรู้สึกอ่อนล้ามากก็ตาม การช่วยเหลือผู้อื่นคือการทำตามธรรมชาติมนุษย์ จงทำดีเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณควรทำนะครับ คุณควบคุม ความเมตตาคุณได้นะครับ จงทำดี โดยอย่าได้หวังผลตอบแทนแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ซะ ถ้าคุณสามารถเป็นอะไรสักอย่าง ได้ในชีวิตนะฮะ จงเลือกเป็นคนเมตตาไม่ใช่เพราะโลกใจดีต่อคุณนะครับแต่เพราะคุณ เลือกที่จะเป็นแสงสว่างของมันนะครับ ก็เอาเป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับอ่ะทิ้งท้ายนะท่านไหนที่อยากจะอ่านอีบุ๊กเกี่ยวกับ Stoic นะฮะ ผมมีเขียนไปวางขายที่แอปแม่มาร์เก็ตนะครับ มีทั้งฟรีนะฮะ ฟรีแล้วก็เสียตังค์นะ ก็เข้าไปดูได้นะ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ